ปลา3จุดกดเข้าไป ครับสังเกตนะครับจะมีคำว่าการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนานะครับ กดเข้าไป นะครับ จากนั้นหมวดของแอปพลิเคชันกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาปั๊บนะครับ มาติ๊กถูกตรงเขียนว่าแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ ติ๊กเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นให้เราทำการ back กลับ1ครั้งนะครับ พอ back กลับเสร็จปั๊บ นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ออกไปเลยนะครับ กดออกไปเลย จากนั้นนะครับให้เราไปดูโหมดของการ จากนั้นนะครับให้เราไปที่โหมดไอตัวนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อไปเปิดไอตัว USB ตัวที่แก้ไขนะครับ วิธีการก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จปั๊บก็เลื่อนมาคำว่าระบบนะครับ ตัวระบบก็จะ เลื่อนลงมาหา detail ครับ จะมีตัวเลือกอยู่ตัวหนึ่งที่เขียนว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ อันนี้เราก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรเลื่อนลงมานะครับ นี่ตัวนี้สำคัญครับ เขียนว่าการแก้ไขข้อบกพร่อง USB ตรงนี้ให้เราติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกนี้ไป โอเค เป็นอันเรียบร้อยครับ ครับให้เราจากนั้นนะครับให้ไปติดตั้งแอป ตัว AA แล้วก็ D นะครับ วิธีการติดตั้งก็ไปที่ Google นะครับ ไปหาพิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า AA D.apk แบบนี้นะครับเนี่ยเจอละกดเข้าไป นะครับ ก็คืออันแรกเลยครับนี่ กดเข้าไป โอเค ถ้าเกิดเราจะดาวน์โหลดก็เนี่ยครับเขียนว่าฟรีดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเลยครับผม รอสักครู่หนึ่ง พอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ มาแล้วนะกดจากเล่นก็กดเข้าไป ตึ้ง double click 2ครั้งนะครับ โฆษณาด้วย
ใหม่นะคะมันใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ
<laughs> โอเค YouTube เล่นได้ครับ
นู่นไปปลายที่นู่น
เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Home ออกมาตรงนี้นะครับ อยากดูแล้วก็พูดไปตรงนี้ โอเค เราสามารถจะไปเปลี่ยน background ได้ด้วยนะครับ ไปที่การตั้งค่า กดการตั้งค่าเข้าไป ครับแล้วก็เลื่อนมา หา wallpaper นะครับ ดูอะไรก็ได้ที่เราชอบจะได้สบายตา ผมชอบอันนี้ กดเข้าไป home ออกไป โอเค เรียบร้อยครับ ใช้ได้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับ ยังมีขั้นตอนสำคัญนะครับ อย่าลืมไปปิดการอัปเดต Android Auto ด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆ ก็ไปที่ Play Store นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา จัดการแอปนะครับ แล้วก็ไปที่การจัดการนะครับ ไป Android Auto ตรงนี้นะครับ มุมบนขวานะครับ นี่ครับ ไข่ปลา3จุดตรงนี้นะครับ เปิดใช้งาน เปิดใช้การอัปเดตอัตโนมัติตรงนี้ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับผม เราไม่ต้องการให้การอัปเดตครับ เรียบร้อยครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานครับ สวัสดีครับ